รีวิวกับข้าวที่บ่อเต็นป่นเนี่ยไม่เผ็ด ลองดูปกติไม่กินเผ็ดเลยนะ มันคล้ายๆผงปาปริก้าไข่ผัด มันคล้ายๆออมเล็ตนะฮะผัดกับมะเขือเทศ อร่อยนะ หมูน้ำปลา ดูถ้วยข้าวเขาเลย มันกระจุ่มกระจิ๋มเหลือเกิน ต้มซุปเนื้อ ใส่เหมือนแบบใบกะเพรานะ เชื่อไหมทุกคนเขาสั่งมาถ้วยหนึ่งอะ เราก็นึกว่าถ้วยเล็กๆกินคนเดียวก็น่าจะโอเค อยากเห็นไหม ว่าถ้วยแม่งขนาดไหนเดี๋ยวถ้วยแม่งเท่านี้ แล้วก็บอกว่าถ้วยเดียวพอเหรอ เอาอย่างเดียวเหรอ ส่วนดูแก้วเบียร์เขาเนี่ย เราก็นึกว่าแก้วเป๊กนะ อันนี้หมูสามชั้นผัดใบกระเทียม เนี่ยใบกระเทียมครับ มี พริกหยวกใบกระเทียม มันก็นึกว่ามาไหว้เจ้านะ ช้อนก็ไม่มีนะเวลากินน้ำซุปก็กินอย่างเงี้ยอร่อย หมูผัดพริกหยวก อร่อย ดูข้าวเขา เป็นกะละมังเลย น่ารักนะ